สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับ พี่น้องผู้พิการด้วยกันเองนะครับ แล้วก็พี่น้อง คนเลี้ยงหนูทุกคนนะครับ ผมก็ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็อยู่บนเตียง นะครับ อยู่ในห้องนะครับ มีรถเข็น นะครับ 60-70% นะครับ อยู่บนเตียงนะครับ ใช้ชีวิตบนเตียงนะครับ เพราะผมนั่งนานไม่ได้นะครับ เพราะเจ็บช่วงรอยต่อนี่นะครับ ตั้งแต่ช่วงหน้าอกลงไปนี่ผมไม่รู้สึกนะครับ แต่ว่า ตกนั่งร้านนะครับ แล้วกระดูกสันหลังมันแตก ละเอียดไปข้อหนึ่งครับ แล้วก็ เส้นประสาทมันขาดนะครับ ระดับที่6นะครับ ก็เลย ทำให้ไม่รู้สึกนะครับ ก็ ครับ ก็ใช้ จากคนปกติทั่วไปก็มา เป็นผู้พิการนะครับผม เมื่อก่อนก็ ร่างกายอ่อนแอครับนะครับ ร่างกายอ่อนแอ นะครับ หายใจลำบากนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ต้องใส่ ท่อหายใจ ตอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ ห้อง ICU ห้องอะไรครับ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะครับผม เมื่อก่อน ไอ้ เข้าห้องฉุกเฉินนี่ แม่ต้องรีบจากเชียงรายนะครับ ไปที่เชียงใหม่นะครับ ไป เซ็นยินยอมให้ผ่าตัดนะครับผม คือว่าหมอบอกอาการ 50-50 นะครับ ก็อยู่โรงพยาบาลหลายเดือนครับนะครับผม รักษา เป็นสารพัดนะครับผม ก็ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็ทำงานต่อไม่ได้นะครับ ต้องได้ลาออก นะครับ กลับมาอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรครับนะครับ ตอนนั้นก็อยู่แต่บ้าน อยู่กับยายนะครับ ยายก็อยู่ข้างนอก ผมก็อยู่ในห้องนะครับผม ร่างกายอ่อนแอครับเมื่อก่อนเนาะ ต้องให้มีคนช่วยตลอดนะครับ ขึ้นรถเข็นเงี้ยครับ ย้ายตัวจากเตียงลงรถเข็น ก็ต้องให้คนช่วยนะครับ ถ้าแม่อยู่ก็ให้แม่ช่วย ถ้าพี่อยู่ก็พี่ช่วย อาบน้ำก็เหมือนกันครับ ต้องให้คนช่วยอาบนะครับเมื่อก่อน นะครับ ท้อแท้หมดหวังในชีวิตเหมือนกันนะครับผม เมื่อก่อนนะ เพราะว่าเหมือนเป็นภาระของครอบครัวครับ เนาะ ผู้พิการส่วนใหญ่เจอ สถานการณ์นี้หมดนะครับผม ครับ เพราะว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะ แล้วก็ เหมือนว่าเรา เป็นภาระให้สังคม <coughs> แล้วก็ภาระของครอบครัวเงี้ย นะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ใช้เวลา นานครับนะครับ กว่าจะยอมรับสภาพตัวเองได้อะไรเงี้ยนะครับผม ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเลี้ยงหนูมาก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะเริ่มเลี้ยงหนูผมก็ ศึกษาใน YouTube นะครับ ที่แรกก็ไม่เลี้ยงหนูครับ ที่แรกทำอย่างอื่นนะครับ ลองทำขนมขายนะครับ แต่ก็ต้องได้นั่งทั้งวันนั่งรถเข็นทั้งวันก็ไม่ไหวครับ ลงทุนไป 3-4 พันเจ๊งครับนะครับทำได้วันเดียวนะครับ ไม่ไหวนั่งทำไม่ไหวนะครับ ก็เลยหาช่องทางอื่นก็ ดูว่าเห็นเขาเลี้ยงหนู สร้างรายได้หลัก หมื่น หลักแสนจริงไหมอะไรเงี้ย ว่าได้ดู แต่ละที่แต่ละที่อะไรเงี้ยเอามันก็เลี้ยง แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ ในเชียงรายนี่ผม ไม่มีเลยนะครับไม่รู้ด้วยว่าที่ไหนเลี้ยงบ้าง ขนาดพ่อแม่พันธุ์ผมต้องเอาที่อื่นนะครับเมื่อก่อนนะ ทางอีสานทางสุพรรณอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเอามาเลี้ยงนะครับ พัฒนาสายนะเมื่อก่อน พอเลี้ยงมาสักช่วงหนึ่งเลย ได้ สายพันธุ์ เชียงรายร้อยมานะครับ จากชาวบ้านที่เขาไปดักมาบ้างอะไรเงี้ย มีคนมาขายให้บ้างเนี่ยก็พัฒนา สายพันธุ์เชียงรายขึ้นมาอะไรเงี้ยครับครับผม ก็ ทดลองเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆผมไม่เคยไปศึกษาดูงานจากที่อื่นเลยนะครับ ศึกษาดูผม ดูวิธีการเลี้ยงใน YouTube อย่างเดียวพอทดลองเลี้ยงมันก็ไม่เหมือนเขานะครับ <chuckles> ก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับทำหนูตาย20ตัวจนยายบ่นจนยายให้เลิก เลี้ยงก็มีนะครับเพราะว่าไม่รู้หลัก ให้จ้างคนมาทำความสะอาดแล้วก็ เขาเอาใส่ถังดำมาครับ ใส่อัดเกินไปตาย20ตัว พ่อแม่พันธุ์ครับ ยายบอกมันบาปมันบาปเลิกเลี้ยงนะครับ ก็ ขอย้ายเลี้ยงใหม่นะครับ ตั้งตัวใหม่นะครับ แรกๆถ้าเอามาพ่อแม่พันธุ์นี่ หนี สั่งมา10ชุด หนูหนีออกบ่อ เพราะไม่มีฝาปิดครับไม่รู้เลี้ยงว่านึกว่าเลี้ยงเหมือนปลาครับเมื่อก่อนแรกๆนะ หนูหนีออก เป็นครึ่งนะครับผม เอาตะแกรงมาทำปิดไว้ ก็กัดตะแกรงออกเพราะตะแกรงบาง จนได้ทำกรงทำอะไรปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะผม อันไหนไม่ดีผมเปลี่ยนอันไหนไม่ดีผมเปลี่ยนนะครับ ก่อนไม่มีใครรู้จักผมหรอกครับเมื่อก่อนนะ ตอนผมเลี้ยงหนูใหม่ๆไม่มีใครรู้จักผมหรอกนะครับ ผมทำการตลาดไม่เป็นนะครับ เมื่อก่อน ผมก็ศึกษาใน YouTube ว่าเขาเลี้ยงกันยังไงทำไมมีคนรู้จัก ทำไมเขาขายได้นะครับ ผมก็ลองทดลองทำ เหมือนเขาเธอลองตั้งช่อง YouTube ของตัวเองสร้างเพจขึ้นมาตั้งชื่อฟาร์มขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผม พอเริ่มทำไปทำมา มันก็มีคนรู้จักขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากผู้พิการอยู่แต่เตียงอยู่แต่บ้านอยู่ในห้อง อย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็มีคนรู้จัก ก็คนติดต่อมาซื้อพ่อแม่พันธุ์ ติดต่อซื้อหนูเนื้อนะครับ ผมขายหนูได้ตั้งแต่ผมหนูผม ยังไม่คลอดลูกนะครับผม หนูชุดแรกผมยังไม่ได้ ก็มีคนติดต่อมาซื้อหนูแล้วนะครับ แล้วผมทำไงผมต้องเอาจาก ที่ผมซื้อมาก่อนนะครับที่ติดต่อที่เขาซื้อพ่อแม่พันธุ์มาก่อน ผมก็ให้เขาส่งไปก่อนกำไรตัวละ10 บาท20 บาทก็ยังดีนะครับแล้วก็เลี้ยงมันก็ขายได้ ก็ ลองมาเรื่อยๆทีละน้อยทีละน้อยเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอดูตัวเองตัวขายของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยถ้าไม่พอก็เอาของ คนที่เรารู้จักเอามาขายก่อนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆนะครับ ให้เราพัฒนาการเลี้ยงไปด้วยนะครับประสบการณ์ไปด้วยอย่างเงี้ย ก็ดีครับนะครับผม นะครับ เลี้ยงหนูนี่อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องทำการตลาดนะครับ อย่าเลี้ยงแล้วรอมีหนูแล้วค่อยจะขายนะครับ เพราะมัน เสี่ยงที่ว่าอาจจะขายไม่ได้อย่างเช่นเรามี100-200ตัวเงี้ยเราจะขายทีเดียวรอพ่อค้ามาซื้อทีละเยอะๆเนี่ย ยากมากนะครับผม ยากมากเลยนะครับ เราก็ ชำแหละขายทีละหน่อยนะครับ ทีละ10 20อย่างผมก็ชำแหละทีละ30-40ตัว แช่ฟิตแข็งไว้นะครับลูกค้ามาซื้ออะไรเงี้ย ทีละโล2โลอะไรเงี้ยแล้วก็ ระบายทีละหน่อย อย่างเช่นพ่อค้าเอา มาเอาไป ชำแหละขายโลละ10โล20โล50โลอะไรเงี้ยเขามาเอาเองอะไรเงี้ย มันก็ทยอยขายได้เรื่อยๆนะครับ ถามว่าผมผลิตหนูทันไหมผมไม่ทันหรอกครับนะ ผมก็มีทีมงานอะไรช่วยกันนะครับผม นะครับช่วยกันเลี้ยงผมไม่พอผมก็เอาของทีมงานมา ให้ทีมงานมาส่งนะครับ กำไร10 บาท20 บาทก็ยังดีนะครับผม ช่วยทีมงานระบายหนูด้วยนะครับผม นะครับตั้งแต่ผมเลี้ยงหนูมานี่มีความสุขนะครับผม สุขยังไง สุขรายได้อาจจะไม่มากมาย เหมือนใน YouTube ที่เขาหลักแสนหลักอะไร ของผมหลักพัน ผมก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าวันๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ซื้อขนมเลี้ยงเด็กๆในซอยอะไรเงี้ยพาเด็กๆขี่รถเล่นก็มีความสุขนะครับ สุขอีกอย่างหนึ่งก็ สุขที่ในการเราแบ่งปันนะ แบ่งปันแนวทางความคิดนะครับในการสร้างอาชีพเสริมในการเลี้ยงหนูพุกหนูนาเนี่ยครับ ให้กับคนอื่นๆนะครับที่เขาสนใจนะครับที่อยากมาศึกษาดูงานนะครับ แต่คนที่อยู่ต่างจังหวัด ที่เขาดูใน YouTube ที่ผมทำเขาก็โทรมาสอบถาม ก็สั่งซื้อพ่อแม่พันธุ์ นะครับ ไปเลี้ยงนะครับก็แนะนำหมดนะครับใครไม่ซื้อพ่อแม่พันธุ์หรือว่าซื้อผมก็แนะนำเหมือนกันหมดนะครับทั้งวิธีการเลี้ยงการแปรรูป นะครับทั้งการตลาดการขายนะครับแนะนำให้เหมือนกันหมดนะครับผม ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนจะเอาไป ดัดแปลงประยุกต์ใช้นะครับนะผม บอกเหมือนกันหมดทุกคนนะครับนะ มันคือความสุขนะครับ เนี่ยครับ ถามว่าผมประสบความสำเร็จไหม มาถึงจุดนี้เลี้ยงมา2 ปีกว่า สำหรับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับในส่วนตัวของผมนะ ที่ว่าตั้งแต่ผม ไม่มีความรู้เรื่องวิธีการเลี้ยงหนูเลย นะครับผมก็เลี้ยงเป็น ขายเป็นนะครับ นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วผมสามารถ ส่งหนูขายต่างประเทศได้ทั้งฝั่งลาวอะไรเงี้ย เกาหลีก็เคยส่งไปนะครับนะผม นะครับ นี่ก็ประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันนะครับผม นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราและก็ใจเรานะครับ แต่ใจเราสู้ ยังไงมันก็ ไปต่อได้นะครับ ถ้าใจเราถอย ยังไงเราก็ ไปต่อไม่ได้นะครับนะผม นะครับ อย่างแรกเลยจิตใจเราต้อง เข้มแข็งนะครับ ยังไงก็ขายได้อยู่แล้วครับหนูครับ ถ้าเรายิ่งเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับกำไรเรายิ่งเยอะนะครับ เลี้ยงหนูก็ มันไม่ยุ่งยากอะครับผมว่านะ เราสามารถทำอย่างอื่นได้มากมายนะครับ ใช้เวลาน้อยนะครับ ให้อาหารมื้อเดียวครับตัวหนึ่งก็กินข้าวแค่2 ช้อนนะครับ1 ช้อนต่อตัวนะครับนะผมช้อนโต๊ะนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ เลี้ยงพยายามเลี้ยงลดต้นทุนสลับ อาหารจากธรรมชาติข้าวเปลือกข้าวโพด อ้อยมันอะไรเงี้ยนะครับหญ้าหวานอะไรเงี้ย สลับให้มันกินนะครับนะผม ถ้าเรายิ่งลดต้นทุนมากเท่าไหร่เรายิ่ง ขายกำไรได้มากเท่านั้นนะครับ ทยอยขายทีละนิดทีละนิดตลาดอยู่ที่ตัวเรานะครับ ที่ฟาร์มเรา ที่บ้านเราที่ชุมชนเรานะครับ และตลาดออนไลน์นะครับนะผม นะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเลี้ยงหนูทุกคนนะครับผม นะครับ เลี้ยงได้ขายได้อยู่แล้วครับหนูไม่ต้องห่วงนะครับ คนกินอยู่แล้วนะครับผม ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงยุคโควิดหน่อย อาจจะออกช้าหน่อยอะไรเงี้ย ก็ขายทีละนิดทีละนิดไปเดี๋ยวก็หมดฟาร์มเองนะครับผม นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับผม ติดขัดปัญหาอะไรก็ปรึกษากันได้ฟรีครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ยินดีแชร์ประสบการณ์ให้กันฟรีๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ